วันที่ 29 สิงหาคมนี้ เส้นทางชีวิตสายวิบากกรรมจะเป็นของบิ๊กอ๊อดพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง อดีตผบ.ตร.นายเนตรนาคสุข อดีตรองอัยการสูงสุด และคนอื่นๆอีกรวม 8 ราย เนื่องจากอัยการประสานปปช.ให้นำตัว 8 ผู้ต้องหาไปฟ้องร้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางในวันดังกล่าวพลตำรวจเอกสมยศในวันนี้วัย 70 ปีแทนที่จะนั่งกินนอนกินบนกองเงินกองทองประสาตำรวจไซด์ไลน์ซึ่งรับราชการเป็นงานหลักแต่รายได้หลักมาจากงานไซด์ไลน์กลับต้องมาขึ้นโรงขึ้นศาลตอนแก่ชราโดนกรรมเก่าไล่ล่าคดีนายวรยุทธ์หรือบอสอยู่วิทยาทายาทกระทิงแดงซิ่งรถสปอร์ตชนดาบตำรวจวิเชียรกลั่นประเสริฐตายสยองคาถนนเมื่อปี 2555 เพราะบิ๊กอ๊อดดันไปเกี่ยวข้องเต็มๆร่วมกันแก้ไขพยานหลักฐานสำคัญคดีดังกล่าวคือความเร็วรถขณะเกิดเหตุจากเดิมผู้เชี่ยวชาญกองพิสูจน์หลักฐานชี้ว่าบอสซิ่งรถเร็วเกินกฎหมายกำหนดไปมากแต่คณะของบิ๊กอ๊อดซึ่งมีการระดมคนจากหลายหน่วยงานมาร่วมมือกันจัดการเปลี่ยนความเร็วรถให้กลายเป็นขับช้าๆตามกฎหมายกำหนดเป๊ะ แล้วมาสู่การชงสำนวนให้นายเนตรนาคสุขรองอัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องบอสกระทิงแดงกันดื้อๆ เท่านั้นยังไม่พอในปี 2563 ยังกล้าตั้งข้อกล่าวหาดาบตำรวจวิเชียรผู้ตายให้เป็นคนผิดอีกต่างหาก ทั้งนี้เดิมตำรวจสน.ทองหล่อและอัยการก็ถูกสังคมตั้งคำถามกันอื้ออึงทำไมถึงทำคดีแบบตะกุกตะกักออกอาการมวยล้มต้มคนดูเหมือนโดนของอะไรเข้าให้เต็มๆยึกยักจนบอสอยู่วิทยาสามารถหนีออกนอกประเทศไปใช้ชีวิตสงบสุขที่อังกฤษไม่มีใครทำอะไรเขาได้แค่นี้ระบบยุติธรรมไทยก็เสียหายน่าอายสุดๆแต่ขบวนการช่วยเหลือบอสไม่พอใจแค่นั้นเป้าหมายสูงสุดก็คือให้บอสพ้นมลทินไปเลยโดยไม่ต้องขึ้นศาลในนามจำเลยด้วยจึงว่ากันว่ามีเงินก้อนใหญ่กว่า300ล้านบาทวิ่งเต้นจ่ายให้คนในขบวนการที่ทำงานสำเร็จ นอกจากบิ๊กอ๊อดนายเนตรนาคสุข ด็อกเตอร์ผู้เชี่ยวชาญและมีใครต่อใครแห่มาร่วมงานกันเฉพาะกิจเพื่อพลิกคดีความบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวด้วยฝีมือบิ๊กอ๊อดและคณะต้องเรียกว่าแสบคูณสองเมื่อแอบงุบงิบสั่งไม่ฟ้องกันอย่างปิดลับไม่มีการเผยแพร่ให้สาธารณชนได้รับรู้ทั้งที่เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ กว่าคนไทยจะรู้ว่าคดีพลิกกลับดำเป็นขาวไปเรียบร้อยแล้วก็เมื่อสำนักข่าวต่างประเทศตีข่าวนี้จนกระหึ่มโลก กลิ่นความทะแม่งโชยตลบไปทั่วจนนายกรัฐมนตรีขณะนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องออกโรงตั้งมือกฎหมายตรงฉินอย่างนายวิชามหาคุณมาเป็นประธานตรวจสอบเบื้องหลังการสั่งไม่ฟ้องบอสกระทิงแดง ปรากฏว่าใช้เวลาสอบสวนไม่นานนายวิชามหาคุณก็รู้ทะลุปรุโปร่งใครบ้างที่ร่วมกระทำผิด นายวิชาชี้ว่างานนี้เป็นการทำสำนวนแบบสมยอมและร่วมมือกันอย่างผิดปกติที่สุด ความตรงฉินของปรมาจารย์กฎหมายวิชามหาคุณส่งผลให้คดีที่พลิกไปแล้วต้องพลิกกลับอีกรอบ แล้วคราวนี้คนที่ตกที่นั่งลำบากก็คือกลุ่มบุคคลที่แห่กันมาสร้างพยานหลักฐานเท็จกันอย่างหน้าด้านๆทั้งหลายบิ๊กอ๊อดต้องร่วมหัวจมท้ายกอดคอกับนายเนตรนาคสุขวัย 69 ปีมาเป็นผู้ต้องหาตอนแก่เฒ่าด้วยกันเป็นชะตาชีวิตที่ทั้งคู่คงไม่เคยคิดฝันมาก่อนอะไรทำให้บิ๊กอ๊อดต้องลำบากตอนแก่คำตอบอาจเป็นทัศนคติของบิ๊กอ๊อดเองที่มองว่าตัวเองเป็นแค่ตำรวจ sideline ทั้งที่ตำแหน่งผบ.ตร.เป็นตำแหน่งอันทรงเกียรติสูงสุดของข้าราชการตำรวจ เป็นผบ.ตร.แต่ดันไปคบค้าสมาคมเป็นเพื่อนซี้กับคนสีเทาเจ้าของกิจการอาบอบนวดที่มีพฤติการค้ามนุษย์ก็ทำมาแล้วบิ๊กอ๊อดเกษียณจากตำรวจอย่างตำรวจที่มีชื่อเสียงติดลบแต่ความทะยานอยากไม่สิ้นสุดกระโดดข้ามมานั่งเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลด้วยวาทะอมตะใครไม่อายผมอายสุดท้ายฟุตบอลในมือบิ๊กอ๊อดก็อยู่ในสภาพตกต่ำอย่างถึงที่สุดซึ่งบิ๊กอ๊อดกลับไม่ค่อยอาย อ๊อดสมยศกับเนตรนาคสุขยังถือเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ชีวิตอาจจบไม่สวยในบั้นปลายถือว่าเป็นผลลัพธ์จากพฤติการที่ผ่านมา